ไปเลือกตั้งล่วงหน้ากัน รถเยอะมาก รถติดมาก รออะไรเดินไปกันดีกว่า โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการซอยพัฒนาการ 58 ไม่ไกลหรอก 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ดูสิ คนเยอะ รถเยอะ ถึงแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเลือกกัน หน่วยนี้หน่วยที่ 22 ของกรุงเทพมหานครนะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวเราไปตรวจรายชื่อกันว่าอยู่เต็นท์ไหนอะไรยังไง
นะครับไม่ได้จะต้องเข้าคิวนะครับเข้าคิว
จากนั้นก็รับบัตร
นะครับ พักก่อนนะครับพักก่อน
เข้าเต็นท์
นะครับอย่ายืนตากแดดนะครับนะเดี๋ยวจะไม่สบายนะครับ
แล้วก็ กา บัตร2ใบ ง่ายๆ